สรุปเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
เมื่อกี้ไม่ได้กด
แล้วเมื่อเมื่อกี้แม่งบอกเขาด้วยนะถ่าย
เอ้าแล้วเนี่ยบอกกดแล้ว
เออ
แล้ว
กดแล้วกดแล้วเราก็ส่องอย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรเราเอาไอ้แบบที่ไม่ได้ถ่ายอ่ะเอาลงไปด้วยตลกดี
อ่ะโชคเอาใหม่
ส่งมาส่งมาชามนั้นมาด้วย
มึงยอมแบบที่ไม่ได้ถ่ายตรงนี้
ฟิลส่งหน่อย
เราพูดอ่ะ
กดแล้วยังเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
กดกดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมึงจะถ่ายทำไมอ่ะมันก็ถ่ายตรงนี้ขึ้นไป
นี่แหละถ่ายขึ้นไง
กด
ทำไมต้องถ่ายใหม่วะ
ฮะ
อืมไม่ได้กด
ทำไมต้องถ่ายใหม่เนี่ย
ก็ไอ้เหี้ยเลยแม่งไม่ได้กดไง
ไอไอไอเหี้ยไหนนะ
เฮียกูกลัวกลัวไอ้เหี้ย
นี่เหรอไอนี่เหรอ ไอนี่ใช่ไหม
ช่างภาพต้องตีเลยแม่งไม่ได้กดถ่าย
ทำไมไม่กดอัดแค่ภาพนิ่ง
เออกูช่างภาพนิ่งไง
เอากูยังไม่เห็นภาพนิ่งแม่งเลย
ภาพนิ่งก็ไม่มี ภาพวิดีโอแม่งก็ไม่มี
ให้พี่ผมแนะนำนะ
นี่ผมนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
หาหาหาสายงานใหม่เถอะ ไม่รุ่ง ป้าเขาบอกกูกูขายมาสิบหกปีเลยไม่เคยเจอคนอย่างมึงเลย
คืนมา คืนมาเอาตังค์มา ก้มมาก้มมาก้มมาเอาตังค์มา
เฮ้ยไม่พี่โชคยืนเฉยๆดิ
เอาตัวข้ามนะครับ
เอาแล้วนี่จะทำอะไร จะพยายามจะทำอะไร จะคาบเงินลงไปให้เขาเหรอหรือไง
เฮ้ยป้าเขาบอกเมื่อไหร่มึงจะจ่ายกูจะไปแล้ว
ไม่เขาต้องรอถ้วยก่อน
ลง ลงลงมาพันนะอยู่โดน
ฮึดฮึดฮึด
เมื่อกี้เมื่อกี้เราแดกกันไปแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่า ด้วยความโง่ของพี่หวิน
ทำไมแดกไม่หมด
อ้าวพูดทำไมเนี่ย
ยังดีนะยังมีนับถืออีก
กูอุตส่าห์ เอาส่งเข้าไป กูอุตส่าห์ไม่พูด
ออกไม่ได้
เอาไม่ได้อ่ะ
มาดิ
หัวกันมั่งแล้วว้าวมาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้กูส่งถ้วยให้มัน
ไอ้หมามุ้ยเหรอ
ไอ้หมามุ้ยอะ
ได้ไหม
แล้วมันบอกว่าทำไมไม่แดกให้หมด
นี่จริงเหรอ
พี่ก็มองหน้าเลย รู้รู้รู้ไหมครับ เฮ้ยวางเรือเขาล่ม
เห็นตัวเองตายแล้ว
คือเมื่อกี้จริงจริงๆเราเราถ่ายกันตั้งแต่พี่เขาพายเรือมาพี่เขาติดจอกติดแหนมา
อืม ลำบากมากนะเพราะว่าเขาเข้าไม่ได้มันต้องเข้ายากแล้ว
เนี่ยเขาลำบากมากที่เนี่ยดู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 
แล้ว พี่เขาต้องปีนลงไปดูดิดูที่ปีนดิเนี่ยเดี๋ยวดูมันปีนขึ้นดิ
เนี่ย เออเนี่ยต้อง ต้องมีคนของเราปีนลงไปเพื่อที่จะเอา
ไม่เป็นไรเอาถ่ายปีนขึ้นก็ได้ปะ
เดี๋ยวพี่เขาปีนลงไปใหม่นะ
เพื่อที่จะเอาก๋วยเตี๋ยว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่
เอาดูดูดู
ถ่ายดิ
เฮ้ยฟรีเลนนิ่งนี่ว่ะ
โอ้
ปีนแล้วนิ่งปีนแล้วนิ่ง
นี่มันจันนี่ไอ้นี่มันอันอันวาชัดๆ
เออ นะ สรุปเราไม่ได้ถ่ายครับเพิ่งมาถ่ายได้เมื่อกี้
แสงได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อ้าว พี่เขาเล่นทำไมวะตั้งนาน
แต่นี่พอได้นะ
เอาป๋าไปจะไปยืนบังกล้องเขางั้นนะ
ไม่เป็นไรอ่า
ไม่ใช่ยืนยืนอย่างนี้สิอ้าว
เห็นไหมอันนี้ได้ไหม
ยืนไปเลยเนี่ยสามคนก็พอครับ สามคนพอ เรือมีเครื่องด้วยเว้ยเฮ้ย
โอเคโอเค
สมัยก่อนเขาต้องเป็นเรือพายดิวะ
อันนี้ไฮเทคแล้ว
สงสารป้าแก
เออเฮ้ยแล้วก็แม่งไม่ถ่ายด้วย น่ามีการบอกคนอื่นนะอย่าไปกดนะกดไว้แล้ว
อะไรมา
นะ อาหารก็ไม่แดกเขาให้หมดจะไปว่าเฮ้ย
ไอ้นู่นไอ้นู่น
อ่ะอ่ะ
ไอ้ไอ้หมามุ้ยเนี่ยพูดกูไม่ได้พูด
เขาไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวเรา ไปไหนกันต่อ
ชัยนาท
ป่าพูดเป็นใกล้เลยนะชัยนาท หรือจะไป
ไม่มีมีอะไรที่ชัยนาทมีอะไร
ก็เป็นจังหวัดไง
ดูนก
ชัยนาท
ดูนกชมวิว
มีจังหวัด
มีหุ่นฟางนก
ป๋าป๋ายืนตรงนี้หน่อยดิ
อ่ะป๋าป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะล่วงมังล่าง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ่ะ
ป๋าเชิญครับป๋า
ได้ป่ะน่ะ
เอ๊ะมันเรื่องจริงป่ะเนี่ย
ได้ป่ะ
ฮะ
ได้
ไม่เดี๋ยว
ป่านี่เก่ามากนะ
ป๋าข้องใจอะไรเนี่ย
ขนาดเสื้อยังติดกระดุมแค่สองเม็ดอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเขาข้องใจว่าเนี่ยเรามาเนี่ยเรามาถ่ายรายการกันจริงหรือเปล่ารายการอะไร
เออ มายังไง
เออป่าป่าป่ายังสงสัยอยู่เลยบอกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมจะแบบ เออ นึกว่าเราอำเขา
จริง
รายการอะไร
หม่อมถนัดแดก
นี่เรื่องจริงเลยเหรอ
เรื่องจริงครับ
ไม่ป๋าไม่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 รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ไม่คิดว่ามัน
ไม่ไม่คิดว่า
มันจะมีรายการส้นตีนแบบนี้อยู่ในโลกใช่ไหม
อืม อืมงงนะ
งงเหรอ
อืม
อืม
เราคิดว่าพูดกันล้อเล่นนะเรื่อง
พี่ชวนไปยืน
อ้าว
จริง
นั่ง
เอาเดี๋ยวส่ง YouTube ให้ดูไหม ดูเป็นไหม YouTube อะรู้จักไหม
ผมว่าเราอัดลงแผ่นเสียงให้เขาดีกว่า
ป่าบอกว่าถ่ายจริงเหรอแล้วพูดกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อืม
ฟังได้เลย
เออ
แสดงว่าหยาบ
อ๋อวัยรุ่นชอบครับ
ก็
จะเรียกมึงมานี่เลยมึงมาขอโทษป๋าเดี๋ยวนี้ ขอโทษที่หน้าอกดิ
เออเออเออใจยังไม่ค่อยดีนะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว ส่งคลิปให้เมียป๋าดูด้วย
เอาพี่โทรไปยืนแล้วเดี๋ยวตีถ่ายให้
อืม
เออแสงได้โอเค
ได้ปะ
ได้ เป๊ะเลย
เดี๋ยวผมผมเดี๋ยวหวีเขาหวีหน่อยหวีหวี
โอ้โห
ไม่ทันแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ทันแล้วค่ะแปดสิบเก้ารูปแล้ว
เออ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับป๋า
เจอ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
อ๋อไม่ใช่สิบแปดหรอคะ
นี่
ปีเดียว
นี่อีกปีเดียว
ไม่ สิบแปดได้ปีเดียว
เฮ้ย
ตอนนั้นก็เป็นสิบเก้าแล้ว
เด็กกว่าแม่พี่ปีเดียวเองนี่
ฮะ
ใช่
เด็กกว่า
เด็กกว่าแม่พี่ปีหนึ่ง
เพื่อนแม่
เพื่อนแม่ เพื่อนแม่
เอาปีใหม่ขอให้ผมโชคดีแล้วกัน
ครับยินดีด้วยครับ
อ๋อครับ อืม
ขอให้ป๋ารวย
เก้าซี่แล้วนะป๋า
ฮะ
ฟันเก้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ไอ้ไอ้หมามุ้ยมางี้ดิหมามุ้ย
แต่เขาจะบังหรือเปล่า
ดูตัวฮะ
เขาบังหรือเปล่า
นี่มึงมึงกินเข้าไปได้เลยเนี่ยเหมือนฉลามอ่ะมึงง่าเข้าไปแล้วมันอยู่
เออ
ไม่เป็นปลาวาฬอะแดกเข้าไปได้เลยอยู่ในท้องท้องไอ้ฟางตัวเล็กมาก
น้องก็ตัวเล็ก
น้องหมามุ้ยนะครับ
เนี่ย
หมามุ้ยฉายาอะไรครับ
คิวได้เลยเนี่ย
ฉายาอะไรฉายาคัน
แก่แต่มีเงินเปย์ค่ะ
โอ้โหแกจะมีเงินเปย์เปย์เด็กอายุเท่าไหร่
ฮะ
ไม่เกินสิบห้า
โอ้นี่คือไปไปปกติไป
เกินกว่านั้นแดกเยอะ
ไปฟิตเนสทุกวัน
ไปเสพซิกแพคค่ะ
ผมว่า
ไม่ได้เล่นเลย
เราจะไปไหนไม่รู้อ่ะแต่ผมว่าพอเราไปอ่ะเราแอบกลับทิ้งสองนี้ไว้ที่นี่อ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ใจร้ายกลับไม่เป็น
เป็นไม้มีผัวแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
มีบ้างใช่ไหม
มันเคยมีไหมเคยมี
ไม่มี
มีใครเอาไหม
มีคนเอา
เหรอ
ตายไปแล้ว
เออแล้วนี่อ่ะมีไหม
เอาหมดค่ะ
ว่ามึงแดกน้องเขาไอ้สัตว์อยู่ในตัวได้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำอะไรกันครับอยากมาทำอะไรที่สุพรรณอ่ะ
มาเต้นทียี่สิบหก
ฮะ
มาเต้นที
เต็มที่ยี่สิบหกหลังกินข้าวด้วยนะ
เดี๋ยวสิยัง
อ้าวไปตบกันก่อนไปไปไปตบกันให้เรียบร้อยตกลงเอาไง
เราเราเป็นพี่น้องกันเราไม่ตบกัน
เออ
ได้
เอาถ้าไม่ใช่อ่ะ
เราเต้นทียี่สิบหกฮะ
ถ้าไม่ใช่พี่น้องตบไหม
ไม่ตบ
แน่เหรอ
หนูเป็นคนไม่สู้คน
จะไปไหน
ว่าหน้ามึงอะโดนตบมาตลอด
หนูเป็นคนไม่สู้ใคร
อุตส่าห์เลี้ยงสิวไว้ตั้งนานโตสักขนาดนี้แล้ว
โดนตบตบแม่งสิวแม่งระเบิดด้วย
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนกันต่ออยากอยากไปเต้นที่ไหน
ตบนม
ไปไหนก็ได้ผมขออย่างเดียวอ่ะ
ฮะ
เราไปย่อยอาหารก่อนแล้วค่อยไปเต้น
มีด้วยเหรอ
ผมอยากกินสลิมอ่ะ
เออ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
ใช่
ไปแล้วไปจะหาแดกที่ไหน
สลิมคืออะไร
หนม
เซเว่นพี่บอกเซเว่นเนี่ย
เซเว่น
มาที่นี่มันไม่มี
อ๋อไปเมืองกาญไหมเมืองกาญมีสลิม
สลิมมันต้องเมืองกาญ
โอ้โห โอ้โ
โอ้โห
โอ้
หอยู่สุพรรณไปเมืองกาญ
อ๋อเมืองการที่ป๋าเคยสร้างสะพานใช่ไหมตอนหนุ่มๆอ่ะ
อ๋ออันนั้น
ตรงสุพรรณมันจะมีตลาดมันน่า
เลิกแล้ว
เมืองคานใช่ไหม
จะมีอยู่นะ
ไม่ใช่นั่นมันเมืองกาญ
เมืองคาน
จะไปเมืองคาน
อยู่ปารีส
ไปเราไปแดกสลิมไป
แดกสลิมกลับกรุงเทพเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์
ข้าวหลาม
เอ้ยน้องยังไม่ได้เต้นเลย
เย่
ช่างแม่ง
อ้าว
กูไม่ดูเสียเวลา
ทำไมอ่ะ
มันยาวอ่ะ
โอ้
มองหน้าด้วยอ่ะ
มองหน้าด้วยอ่ะ
เอามันว่ามึงอ่ะ
แรงใครบอกหนูจะเต้น
ไปใกล้ ไปใกล้ไปยืนใกล้ดิ
ใครบอกหนูจะเต้น
ไอ้นี่ก็เท่าหัวไหล่เอ้าเฮ้ยมึงบังไอ้นี่ทำไมเนี่ย
ตามสิ
เอา
บังมิดเลย
อยู่เท่าราวนมเนี่ย
ไม่อยากคนแค่
ที่บ้านที่บ้านนี่เป็นอย่างนี้หมดทุกทุกตัวแล้วเอ้ยทุกคนเลยป่ะโทษ
นี่ไปพม่าไม่ได้นะเขาจับยิงแล้วแขวนสามวันรอเน่าแล้วไปทำ
ทำไมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูแดก
แกง
เป็นข้าง
เอง
เอ
ไปเต้นดีกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
โอ้ยย่อยก่อนได้ไหมอะไม่ไหวจะอ้วก
อ้าวเรื่องมากงั้นมึงลงในน้ำไปเลย
เตรียมเสื้ออะไรมา
ฮะ
เตรียมเสื้ออะไรมา
เสื้อคอกระเช้า
จะมาเต้นไง เต้นที่ไหนอ๋ออ๋อยังยังเดี๋ยวก่อนดิ
ยัง
ยังไม่รู้
ตกลงต้องต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม
ใช่
อ่าให้เวลา สามนาที
เปลี่ยนที่นี่เลยเหรอชุดมัน
เอาแล้วมึงจะเปลี่ยนที่ไหนอ่ะ
บนรถป๋า
บนรถป๋าแล้วมันต่าง
ก็ลงกลางทุ่งแล้วค่อยเปลี่ยน
มีชิดมากเลย
ปิดประตูจะได้ไม่มีใครเห็น
ก็ได้
เอาเหรอมันต่างกันตรงไหนวะ
หลังคาไม่มีนะ
หลับตาก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
เออ
ลงลงกลางทุ่งแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกลางทุ่งงั้นรอดูนะครับเชอรี่กับ
หมา
หมามุ้ย
เปลี่ยนชุดกลาง
เรียกสั้นๆว่าหมา
พี่ด้วยแหละ
ทียี่สิบหกเฮ้ยพี่ผมไม่เต้น
เอา
เออ
หมามุ้ยเรียกสั้นว่าหมานะครับ
ทำไมนะ
เรียนตามหมา
หมามุ้ยเรียกสั้นๆว่าหมา
ไม่คันไม่คันไหม
ถ้าไม่อาบน้ำก็มีบ้าง
ไม่ตรงนั้นอะ
ฮานามิ
ไม่ตรงนั้นอะคันไหม
มีกลิ่นนิดหน่อย <laughs> พอเป็นกระใส
ถ้าคันนี้เพราะอะไรนะกินอะไร
หอยแครง
จริงเหรอ
จริง
กูว่ามึงเป็นเพราะว่ามึงไม่ไม่ล้างเองหรือเปล่า
ไม่เพราะว่าแกะ
หอย
หมายถึงหมายถึง
แกะแกะ
แครง
ไม่ล้างหอย
หอยแล้วก็ไปจับหรือเปล่า
ใช่ เออ
ไม่ล้างมือก่อน
ไม่ใช่แบบกินไปแล้วมันคัน
หรือจับหอยแล้วไป
แล้วไม่
อ่ะแบบ
แกะ
ถามไม่ถามหอยมั้างเหรอว่ามันคันมั้ง
มันไม่สุกมันเลือด อยากจะถามมันเหมือนกัน
แล้วตอนคันทำไง
เกาไง
เกาไงเกาไง
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ไอ้สัส แล้วเมื่อกี้ตักข้าวให้กูด้วย
วันนี้ไม่เกาวันนี้ก็ไม่ได้เกา
ไหนพี่ ไปถ่ายเขานาน
ได้ป๋าไป
ไป
ทียี่สิบหกลุย
มา
เราไปเถอะ ตอนนี้เด็กเสิร์ฟเขายังไม่อยู่
ไม่เจ็บตังค์เลย
นี่
เราก็ไม่นะ
ไหนๆก็ปีใหม่แล้ว
ทิ้งแม่งเลย
ก็เขาบอกว่าอะไร
สละ
นอกบอกเขาเก็บตังค์
ก็อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้สำหรับปีเก่าใช่ไหมเริ่มปีใหม่
สละป๋ายังไม่มาเลย
ฮะ
สละร้อยแก้วป๋ายังไม่มา
เอออ้าวเออต้องนั่งก่อนเลย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ยกเลิกดีกว่า
อ่าแล้วแล้วสั่งเขาแล้วเหรอ
พอพอพอ